สวัสดีครับพี่น้องชาวคริสตจักรใจผูกพันที่รักทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การประชุมนมัสการพระเจ้าในบ่ายวันนี้นะครับด้วยวิธีพิเศษนะครับคือการนมัสการพระเจ้าแบบออนไลน์นะครับเนื่องจากสถานการณ์ของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะมาร่วม นมัสการที่โบสถ์ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมาที่พระองค์ได้ทรงนำพาพี่น้องทุกๆท่านให้รอดปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับก็ขอพระองค์จะทรงประทานสุขภาพที่ดีให้กับพี่น้องทุกๆคนต่อไปด้วยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มรายการต่อไปนะครับขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านที่จะร่วมกันอธิษฐานเพื่อเปิดการ นมัสการในบ่ายวันนี้นะครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้า โมทนาขอบพระคุณพระองค์สำหรับบ่ายวันนี้ ที่พระองค์ได้ทรงนำพาพวกข้าพระองค์ทั้งหลายมาร่วมประชุม นมัสการร่วมกันผ่านทางออนไลน์ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ทั้งหลายขอขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงนำพาชีวิตของข้าพระองค์ทุกคนตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆเกิดขึ้นขอพระองค์ทรงโปรดปกปักคุ้มครองชีวิตของข้าพระองค์ทุกคน ให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงด้วย ในวันนี้ ขอพระองค์ทรงโปรดเป็นผู้นำในการประชุมนมัสการพระเจ้าด้วยให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะดำเนินต่อไปจะเป็นที่ถวายเกียรติต่อพระองค์สูงสุดกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อันดับแรกนะครับก็ขอเชิญพี่น้องที่จะร่วมกันถวายเพลงแห่งชีวิตคริสเตียนบทที่สองร้อยสิบสี่พระคริสต์นำหน้านะครับเราจะร้องในข้อที่หนึ่งและข้อที่สามครับ พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้ข้าเดินตามชอบธรรมไกลชี ข้าอยู่ที่ไหนหรือทำอะไร พระหัตถ์พระองค์ทรงจูงข้าไป พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข เต็มใจเดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที ข้าขอพระเจ้าทรงจูงมือไปไม่ว่าจะนำสู่ตำบลใด จะเกิดความทุกข์หรือสุขก็ดี พระหัตถ์พระเจ้าทรงนำทุกที พระคริสต์นำหน้าพระคริสต์นำหน้าพระหัตถ์พระองค์ทรงจูงมือข้า เต็มใจเดินตามด้วยความเปรมปรีพระหัตถ์พระองค์ทรงนำทุกที ครับ ไม่ว่าพี่น้องจะเดินไปทางใดก็ตามนะครับ พระหัตถ์ของพระองค์ก็จะทรงนำเราไปนะครับเพราะฉะนั้นขอให้พวกเรามีความเชื่อมั่นใน การทรงนำของพระองค์นะครับ ลำดับต่อไปเป็นการอ่านพระธรรมสลับนะครับ ซึ่งผมจะอ่านแล้วก็ขอให้พี่น้องที่จะอ่านร่วมกันไปกับ กับผมด้วยนะครับ พระธรรมอ่านสลับในโยชูวา บทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบสี่ถึงข้อสิบแปดนะครับ ฉะนั้น จงยำเกรงพระองค์ ฉะนั้น จงยำเกรงพระยาเวห์และปฏิบัติพระองค์ด้วยความจริงใจ และด้วยความซื่อสัตย์ จงทิ้งพระเหล่านั้นซึ่งบรรพบุรุษของท่านปฏิบัติที่ฟากตะวันออกของแม่น้ำ และในอียิปต์เสีย จงปฏิบัติพระยาเวห์ และถ้าพวกท่านไม่เห็นด้วยที่จะปฏิบัติพระยาเวห์ท่านก็จงเลือกเสียในวันนี้ว่าท่านจะปฏิบัติใคร จะปฏิบัติบรรดาพระซึ่งบรรพบุรุษของท่านปฏิบัติอยู่ในท้องถิ่นฟากตะวันออกของแม่น้ำ หรือบรรดาพระของคนอาโมไรต์ในแผ่นดินซึ่งท่านอาศัยอยู่แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเราจะปฏิบัติพระยาเวห์ ประชาชนจึงตอบว่าอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยที่พวกเราจะละทิ้งพระยาเวห์ไปปฏิบัติพระอื่น เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของเราเป็นผู้ทรงนำเรากับปู่ย่าตายายของเราขึ้นมาจากแผ่นดินอียิปต์ให้พ้นจากเรือนทาสนั้น และเป็นผู้ทรงทำหมายสำคัญยิ่งใหญ่ในสายตาของเรา และทรงคุ้มครองเราไว้ตลอดทางที่เราได้เดินไป และท่ามกลางชนชาติทั้งหลายซึ่งเราผ่านไป และพระยาเวห์ทรงขับไล่ชนชาติเหล่านั้นทั้งหมดออกไปให้พ้นหน้าเรา คือคนอโมไรต์ซึ่งอยู่ในแผ่นดินนั้น เพราะฉะนั้น พวกเราจะปฏิบัติพระยาเวห์ด้วย เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรานะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเชิญพี่น้องถวายเพลงแห่งชีวิตคริสเตียน บทที่ สองร้อยหกสิบห้า เหล่าทหารของพระคริสต์นะครับ เราจะร้องในข้อที่หนึ่งและข้อที่สี่นะครับ เหล่าทหารของพระคริสต์ต้องทำศึกกับมาร พระเยซูทรงนำนำเคารพประจันบาน พระคริสต์เจ้าแม่ทัพใหญ่พาไปรบศัตรู เวลารบต้องคอยดูธงกางเขนโบกอยู่ เหล่าทหารของพระคริสต์ต้องทำศึกกับมาร จงตามองค์พระเยซู เราชนะซาตาน จงก้าวหน้าเดินต่อไป รวมกันศิษย์ทั้งหลาย รวมประสานเสียงบรรเลงเป็นบทเพลงถวาย ร้องสรรเสริญพระบารมีแด่องค์พระเยซู ทูตสวรรค์และชาวโลกสดุดีเชิดชู เหล่าทหารของพระคริสต์ต้องทำศึกกับมาร จงตามองค์พระเยซู เราชนะซาตาน ครับ พวกเราทุกคนต่างก็เป็นเหล่าทหารของพระคริสต์นะครับเราก็ต้องต่อสู้กับมารนะครับซึ่งมีพระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้นำทัพนะครับเราไม่ต้องเกรงกลัวสิ่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญพี่น้อง ถวายเพลงแห่งชีวิตคริสเตียนบทที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ความเชื่อคือความมีชัยข้อที่หนึ่งและข้อที่สองครับ ตั้งค่ายรอบเนินแห่งความสว่างทหารคริสเตียนเข้าแถว รีบทำสงครามยามก่อนค่ำคืนเมื่อฟ้ายังมีแสงแพรวสู้ศึกเบื้องล่างท่ามกลางหุบเขาเราสู้กันอย่างเต็มที่ความเชื่อนั้นเป็นรากฐานแห่งชัยคือชัยชนะโลกี ความเชื่อคือความมีชัยความเชื่อคือความมีชัยเป็นความมีชัยยองสง่าคือชัยชนะโลกา ธงของพระเยซูคือความรักพระแสงคือพระคัมภีร์เราเดินตามสิทธชนเบื้องบนโห่ร้องด้วยใจยินดี ความเชื่อเปรียบดังพายุแรงกล้าพัดมาศัตรูต้องหนี ความเชื่อซึ่งได้ชนะความตายเป็นโลกำบังชีวี ความเชื่อคือความมีชัยความเชื่อคือความมีชัยเป็นความมีชัยยองสง่าคือชัยชนะโลกา ครับ ความเชื่อเป็นความมีชัยนะครับแล้วก็เป็นความมีชัยกับโลกนี้ด้วยนะครับ ลำดับต่อไป ขอเชิญพี่น้องถวายเพลงแห่งชีวิตคริสเตียนบทที่หกสิบเอ็ด ข้าต้องการพระเยซูขอให้พี่น้องร้องเพลงนี้ด้วยความคร่ำครวญถึงความต้องการพระเยซูของเรานะครับว่า เราต้องการพระเยซู มากที่สุดในชีวิตของเรานะครับ ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเพชรนิลจินดา อยากเป็นศิษย์พระองค์ ยิ่งกว่าเศรษฐีเงินตรา ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าบ้านเรือนไรนา อยากให้พระเยซู นำทางชีวา พระเยซู เป็นยอดปรารถนา ของข้า ทรงช่วยพ้น บาปทุกเวลา ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเป็นราชา ซึ่งโลกนี้มี ให้ข้า ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเกียรติแห่งโลกา ข้าจงรักภักดี ต่อพระองค์ผู้รักข้า ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าชื่อเสียงเลิศฟ้า จะรักและสัตย์ซื่อ ต่อพระบุตรา พระเยซู เป็นยอดปรารถนา ของข้า ทรงช่วยพ้นบาปทุกเวลา ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเป็นราชา ซึ่งโลกนี้มี ให้ข้า พระเยซูเป็นยอดปรารถนา ของข้า ทรงช่วยพ้นบาปทุกเวลา ข้าต้องการพระเยซู ยิ่งกว่าเป็นราชา ซึ่งโลกนี้มี ให้ข้า